มาดูการบินของนกครับ แม่ มาบินซะตรงที่ของเราซะด้วย ดูสิครับ บินสบายใจเฉิบเลย นี่คือนิมิตหมายที่ดีใช่ไหม <laughs> นกกา กาเปล่าวะ ไม่รู้นกอะไรเดี๋ยวซูมดูหน่อยเป็นนกนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะฮะ ดู บินว่อนเลยฮะเนี่ย บินว่อนเลย เขาน่าจะมาจับอยู่ตรงต้นไม้ต้นนั้น นี่ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่านกอะไรฮะเนี่ยตรงนั้นนะ เป็นต้น ต้นตาดเนาะ มีนกจำนวนมากเลย มาอยู่ตรงนี้แล้วก็บินวนว่อนเลย ดูครับ เป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยาก Amazing มากเลย เดี๋ยวผมจะนั่งชมไปเรื่อยๆ ผมมาเจอผมก็แปลกใจ <laughs> ตกใจแล้ว ไม่จะตกใจหรือจะดีใจครับเนี่ยดูฮะ เป็นที่ที่ผมจะมาสร้างบ้านเลยตรงนี้อ่ะ ดูฮะ ดูโน่นฮึบออก โอ้โห ดูฮะ ดูเออ แต่เอกสารสร้างเสร็จไปแล้ว เอ๊ะแล้วมาตกใจคำพูดเราเมื่อกี้เปล่าวะ บินไปแล้วครับพี่น้อง ดูลักษณะการบินวน บินวน บินวน บินวนครับ บินวน โอ้ไขว้กัน บินไขว้กัน อืม เสร็จแล้วก็กลับมาที่ต้นเดิม ต้นนั้น แล้วก็บินอีก บินวนครับ บินวน อ๋อ ดูครับพี่น้อง อืม คลิปนี้ต้องอัดไว้นานๆ ผมจะไม่เข้าไปวุ่นวายมันนะฮะ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาดู ปั๊มน้ำตัวเองว่าใช้งานดีอยู่ไหม แต่เมื่อมาเห็นอะไรที่สวยงามแบบนี้ก็ต้องบันทึกไว้หน่อย ดูครับพี่น้อง โอ้โห มันไม่ใช่กานะผมว่านะ มันเป็นนกอะไรสักอย่าง อพยพมาแล้วก็อาจจะมาเจอต้นไม้ที่คิดว่าโอเคอะไรเงี้ยนะ ผมว่านะ ต้นตาดตรงนั้นอาจจะกำลังออกลูกหรือเปล่า ผมควรเข้าไปรบกวนเขาไหมดีไหมเนี่ย นู่นน่ะ ตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่งที่ผมจะเข้าไป ถ้าผมเข้าไปนี่กลัวเป็นการไปขัดจังหวะเขาเด้ ดูฮะ ดูดู เออ อ่ะ เริ่ม ไปคนละทิศคนละทางละ ดูดูดู เมื่อกี้นี่บินสวยเนาะ ร่อนสวยเลย ตอนนี้เริ่มหยุดละ ก็ใครที่ชอบดูนกนะฮะ ก็อาจจะดูคลิปนี้แล้วก็อาจจะชอบก็ได้จริงๆจริงผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูนกนะ ผมเห็นผมจะต้องมานั่งดูอยู่เนี่ย ไม่ยอมเข้าไปสักที มันก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งนะ อืม คลิปนี้ต้องเก็บไว้ ไว้ชมฮะ ว่าครั้งหนึ่ง อ่า บริเวณตรงนี้เคยมีฝูงนกมาบินว่อนเลย และผมเข้าใจว่า ข้างบนนั้นน่าจะเยอะซะด้วย เห็นบอลนั่นนะดำคือมุมคิมมิมอย่างแมนแมนเหมือนได้น่ะ ดูนะดู กล้าเข้าไปเลย เดี๋ยวเขาตกใจ อ่า แต่ยังไงก็ต้องเข้าไปนะครับ ดูซิว่าการเข้ามาของเราจะทำให้เขาตกใจไหม นะครับ เนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่อยู่ ถัดจากที่นาเราไปนิดนึง นะนู่นฮะ ดูใกล้ชิดเลย ผมชอบมากเลยเนี่ย ดูครับ ดูดู เกรงว่าจะไป เปิดสวิตช์ปุ๊บแล้วจะทำให้เขาตกใจเด้เนี่ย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  ตกใจไปแล้ว โอ้โห ตกใจครับ นกตกใจ ดูนะครับ ไปละ คนละทิศคนละทางเลย อ่า โอเค โอเค แหมไม่น่ามาขัดขวางความสุขเขาเลย ไปซะแล้วครับ